ลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานคือ กัลยาณมิตรธัญนันท์สอนสันติ และกัลยาณมิตรบุญรัตน์เทียมทวีสิน เรียนท่านสาธุชนทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัปบุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโรมเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ แล้วพวกเราก็ตั้งใจรับพรพระกันนะ ให้เรานึกถึงบุญที่เราได้ทำในวันนี้ บุญที่เกิดขึ้นจากการ เจริญสมาธิภาวนาทำจิตทำนิ่ง บุญที่เราได้ตั้งใจถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เป็นบุญใสๆเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกาย ให้เรารวมบุญ นึกถึงบุญที่ศูนย์กลางกายรวมเป็นดวงบุญใสบริสุทธิ์ ดวงบุญดวงนี้จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตทั้งมวล ปรารถนาสิ่งไรก็จะสมหวังสมความปรารถนา เพราะนั้นให้พวกเราระลึกถึงพระคุณของคุณครูแม่ใหญ่ ด้วยใจกตัญญูบูชา ที่ทำได้พยายามทำได้สร้างสถานที่แห่งนี้ ทำให้เราได้มีโอกาสได้บำเพ็ญกุศลได้อย่างเต็มที่ เป็นบุญใสๆที่เราระลึกโดยใจกตัญญูบูชาขอให้ท่าน ปราศจากทุกโศกโรคภัย และมีความสุขเป็นนิรันดร์ สำหรับพวกเราก็ใจจดนิ่งอยู่กลางดวงบุญ พร้อมกับระลึกถึงญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนทุกท่านที่เราได้รู้จัก รวมเข้ามาไว้อยู่กลางดวงบุญ พร้อมกับตั้งความปรารถนาให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต ปรารถนาสิ่งไรก็ขอให้สมหวังสมความปรารถนา เมื่อถึงคราวปฏิบัติธรรมก็ขอให้ได้เข้าถึงธรรมเข้าถึงพระธรรมกาย ทำการงานสิ่งไรก็ขอให้ประสบกับความสำเร็จ มีครอบครัวที่ผาสุก มีชีวิตการงานที่เจริญรุ่งเรือง ขอให้มีความสำเร็จกันทุกๆท่านนะจ๊ะ จดใจนิ่งอยู่กลางดวงบุญ ตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา
เต
ภวันวันตรายโยสุขี ติคายุโกภวสัม
พิ
ติโย วิวัจจันตุสัพ
พะ
โรโค วินัสสตุมา
เต
ภวันวันตรายโย สุขีติ คายุโกภวสัมพิ
ติโย
วิวัจจันตุสัพพะโร
โค
วินัสสตุมา
เต
วันตรายโยสุขี
ติคา
ยุโกภวะอภิวาทนาสิ ลิสนิจัง
ทาป
จายโน จัตตารโอ ธรรมา
วัน
ทันติอายุวันโนสุขั ง พลัง สัพพพุทธานุภาเว นะสัพพธัมมานุภาเว นะสัพพสังฆานุภาเว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเว นะจตุราสิติสหัสสธรรม ขันธานุภาเว นะปิตกายตยานุภาเว นะชินสาวกา นุภาเว นะสัพเพ เต โรคาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัตถวาสัพเพ เต ทุนนิมิตา
สัพเพ
เต อวมังคลาวินาสันตุอายุวันทโกธนวันทโกสิริ
วัน
ทโกยสวันทโกภลวันทโกวันนวันทโกสุขวันทโก โห ตุสัพพทาทุ
โ
โรคพยาเว ราโสกาสัตุจุปัต
ทวา
อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเต ยสาจยสิทธิธนัง
ลา
โสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพ
พัง
วุธิจยสวาสตวันสาจะอายุ จะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพ
พมัง
คลังรัก
ขันตุสัพว
เทวตาสัพพพุท
ธานุภา
เว นัสทธาโสติภวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลัง
รัง
ขันตุสัพพเทวตา
สัพ
ปสังฆานุภาเว
นัสทธา
ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเว นะสัทธาโสติภวันตุเต
สาธุ
ก็ขอเชิญทุกท่านตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ ขอความตั้งใจขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงสำเร็จโดยเร็วพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งหลายทั้งปวงจงเต็มบริบูรณ์ จันโทปนรโสยถา ดุจจันในดิถีที่15คือจันเพ็ญ มณิโชติระโสยถา หรือดุจดวงแก้วมณีโชติรสเทิน
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ